ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ดูแบบ random นะ เป็นการดูในภาพรวมพลังงานรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อน คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เทวดาประจำตัวอยากสื่อสารอะไรกับคุณหัวข้อน่าสนใจมากเลยนะครับ วันนี้เทวดาประจำตัวอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ The Lovers ดีงามเลยใบแรก เด็กถือถ้วย Page of Cups เด็กถ้วยสองเหรียญ Two of Pentacles หนึ่งดาบ Ace of Swords โอ้ดีงาม ดูเหมือนคุณจะมาถูกทางนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะเวลานี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวท่านอยากสื่อสารกับคุณโดยตรง เราจะมาอ่านผ่านหน้าไพ่ให้ฟังนะครับสี่ดาบ Four of Swords มีเรื่องกังวลหรือเปล่าStrange สบายใจได้เลยนะครับ มีแนวโน้มที่เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะ มีโอกาสที่ปัญหาจะคลี่คลายได้ด้วย9ถ้วย Nine of Cups คุณจะมีความสุขสมบูรณ์ดี อาจจะไม่ถึงขั้นสมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่ได้ขาดอะไรมากมายนะ3ไม้เท้า Three of Wands เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองได้เลยนะครับ มีแผนการใดๆไว้อยากทำอะไรในอนาคต วางแผนการใดไว้ทำตามแผนได้เลยนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วก็ โอ้โห4ไม้เท้า Four of Wands ชัดเจนยิ่งกว่าชัด เมื่อกี้3ไม้เท้าได้4ไม้เท้ากำกับความมั่นคงมาแน่นอน แต่จะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ใบที่10 2ไม้เท้า Two of Wands เฮ้ย วันนี้พลังงานดีจังเลยไม่บ่อยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ2ไม้เท้า3ไม้เท้าและ4ไม้เท้าออกมาในคราวเดียวกันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ วันนี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจและก็หัวข้อนี้ก็น่าสนใจวันนี้เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณมาขยายความตามหน้าไพ่เลยนะครับ เปิดมาใบแรกก็ The Lover แล้วอ่ะ คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นที่รักใคร่เอ็นดูเมตตาของผู้คนทั่วไปนะเรียกว่าใครเห็นใครก็ชื่นชอบชื่นชมคุณมีคุณงามความดีใดๆก็แล้วแต่คุณจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับเป็นตัวของตัวเองเนี่ยหมายถึงในทั้งในเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือจะเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีข้อสังเกตก็แล้วแต่ในเรื่องดีของคุณคุณก็จะเป็นที่นิยมชมชอบส่วนเรื่องใดที่เป็นข้อสังเกตเป็นความรู้สึกส่วนตัวของคุณผู้คนก็มักจะไม่ค่อยถือสาคนเราย่อมมีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวเราเราไม่สามารถทำทุกอย่างให้ถูกใจทุกคนได้แต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าเป็นข้อด้อยหรือเป็นข้อสังเกตของคุณนั้นคนอื่นเขาจะไม่ค่อยถือสาผู้คนส่วนใหญ่จะยังยอมรับได้อยู่นะครับและยังให้โอกาสคุณเป็นอย่างดีแบบนี้ถ้าคุณกำลังติดต่อประสานงานทำเรื่องใหญ่ๆทำโปรเจกต์ใดๆอยู่มีโอกาสได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นายทุนสปอนเซอร์หรือใครก็แล้วแต่หรือแม้แต่ไม่ต้องทำการใหญ่ใดๆแค่ทำงานไปตามปกติไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานอิสระค้าขายใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสได้รับความนิยมชมชอบจากผู้เกี่ยวข้องนะผู้เกี่ยวข้องโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารหัวหน้าเจ้านายหรือลูกค้าหรือหุ้นส่วนใครก็แล้วแต่เขาจะเมตตาคุณร่วมงานกับคุณให้ใจให้เรียกว่าให้กำลังใจคุณเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะไม่ค่อยพอใจในตัวเองสักเท่าไหร่คุณมีดีอยู่มากมายหลายประการในตัวเองเลยนะครับคุณเป็นคนมีความสามารถนะมีความสามารถในการบริหารจัดการดูแลนั่นนี่นั่นโน่นเก่งมากเรียกว่าใครเอางานอะไรมาให้คุณทำให้คุณถืองานอะไรไว้หยิบจับงานอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่คุณเองมักจะบางทีอาจจะ ถ่อมตัวหรือว่าเผลอด้อยค่าตัวเองขออนุญาตใช้คำนี้นะครับไม่ได้ว่านะพูดเพื่อให้เห็นภาพนะครับคุณอาจจะเผลอด้อยค่าตัวเองว่าฉันยังไม่ดีพออะไรแบบนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคุณมีดีพอมากพอที่จะอยู่ในสังคมที่คุณอยู่ณเวลานี้แล้วก็ดีพอสำหรับงานที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ด้วยนะขอให้ตั้งใจทำทุกสิ่งให้ดีตามแผนตามแพลนใดๆก็ที่วางไว้ก็แล้วแต่นะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เหมือนกับได้กินบุญเก่าด้วยแล้วก็มีบุญปัจจุบันด้วยมีโอกาสที่หลายๆท่านจะเป็นสายบุญนะครับชอบทำบุญ ทำกุศล บริจาคทานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จชีวิตลื่นไหลราบรื่นเพียงแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคือบางที คุณคาดหวังเรียกว่าคุณมองอนาคตไกลเกินไปนิดนึงอาจจะทำให้เกิดความกังวลได้คุณมักจะคิดล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่เกิดแบบไกลๆแบบไอ้ปีหน้าจะเป็นยังไง3ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงบั้นปลายจะสุขสบายไหมจะเจ็บจะป่วยยามแก่ไหมอะไรแบบนี้คุณคิดไกลไปนิดนึงนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดถ้าจะให้ผมแนะนำตามหน้าไพ่นะอยากให้คิดดำเนินชีวิตแบบเดือนต่อเดือนหรือว่าทุก3เดือนทุกไตรมาสหรือทุกครึ่งปีอะไรแบบนี้ก็กำลังดีนะครับอย่าเพิ่งไปคิดไกลข้ามปีเพราะว่าสิ่งที่คุณวางแผนไว้มีโอกาสที่จะสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามความเหมาะสมรวมถึงปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้อีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลนะครับเดี๋ยวจะเครียดโดยใช่เหตุนะ นอกจากนี้นะเรื่องยากๆที่คุณเผชิญอยู่มีโอกาสจะกลายเป็นเรื่องง่ายหมายความว่าปัญหาบางอย่างจะคลี่คลายหรือพบทางออกหรือแม้แต่ตัวคุณเองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ความรู้ทักษะความชำนาญเพิ่มขึ้นแบบนี้อะไรที่เคยยากจะง่ายหรือแม้แต่บางอย่างที่เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเรื่องที่มองไม่เห็นแต่เกิดขึ้นได้จริงคือปัญหาบางอย่างคลี่คลายไปเองนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นใบนี้มาเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายแน่นอน ชีวิตคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ตามอัตภาพเรียกว่าบางทีเกินคาดโดยซ้ำเพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นักความเป็นไพ่9ถ้วยคือคุณมีค่อนข้างเพียบพร้อมมี9ถ้วยแล้วขาดไปเพียงถ้วยเดียวแต่คุณมักจะไปโฟกัสสิ่งที่ขาดอาจจะทำให้เครียดได้ประมาณนี้ให้ลองมองสิ่งที่มีอยู่ก่อนนะครับแล้วจะดีนะครับช่วงเวลานี้เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณในทำนองที่ว่าอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองที่สุดและดำเนินการตาม plan ตามแผนงานที่คุณได้วางไว้ตามใจตามความฝันทุกอย่างถ้าอะไรที่คุณเชื่อว่าดีเชื่อว่ามาในทางที่ถูกต้องนะดีด้วยถูกต้องด้วยแบบนี้นะครับไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็เรียกว่าเป็นการไม่ก้าวกระโดดเป็นการเติบโตโดยลำดับขั้นตอนเนี่ยคุณสามารถทำได้เลยประมาณนี้ขอให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเชื่อเสียงในใจตัวเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวจะบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วความเจริญเติบโตก้าวหน้าความมั่นคงรออยู่วันนี้ไม้เท้าเพียบเลยดังกล่าวนะ2ไม้เท้า3ไม้เท้า4ไม้เท้าออกมาพร้อมกันขนาดนี้นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น plan ที่คุณวาดฝันไว้หรือแม้แต่ลงมือทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยลำดับมีโอกาสเกิดความมั่นคงได้ในชีวิต4ไม้เท้ามาจริงๆมันทำนายได้2อย่างคือ1ใบนี้เป็นไพ่แต่งงานก็ได้หรือ2เป็นความมั่นคงอื่นๆซึ่งผมจะทำนายว่าเป็นเรื่องความมั่นคงอื่นๆนะครับความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินการงานการเงินมากกว่าเพราะว่าเรื่องความรักไม่ปรากฏณวันนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวจะสื่อสารเรื่องความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของคุณความเจริญก้าวหน้าแบบนี้4ไม้เท้าปรากฏออกมาก็ทำนายได้อย่างชัดเจนว่าถ้าคุณตั้งใจทำตาม plan ตามแผนชีวิตของคุณคุณจะมีความก้าวหน้าขึ้นโดยลำดับไปถึงความมั่นคงได้ไม่ยากเลยนะครับและยังมี3ไม้เท้ากำกับอีกเพราะฉะนั้นนะแผนงานใดๆที่คุณยังไม่ได้ทำหรือกำลังทำหรือแม้แต่คิดจะทำเพิ่มสามารถทำได้นะสามารถทำหลากหลายอย่างควบคู่กันไปได้ตราบใดที่ยังไม่เกินกำลังและก็ยังมีเวลามากพอบริหารจัดการจัดสรรเวลาให้ดีผมเชื่อว่าคุณทำได้ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณคือขอให้มุ่งมั่นตั้งใจคุณมาถูกทางแล้วอย่าล้มเลิกกลางคันโดยเด็ดขาดทุกสิ่งที่ทำมาจะส่งผลดีต่อคุณในระยะยาวอย่างแน่นอนอย่าล้มเลิกอย่าท้อถอยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The Star ออกมา ชัดเจนยิ่งกว่าชัดวันนี้นะครับ เปิดกันเห็นเห็น The Star ออกมายืนยัน confirm การันตีคำทำนายวันนี้ว่ามากันถูกทาง สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวอยากสื่อสารกับคุณผ่านทางหน้าไพ่คือ มุ่งมั่นตั้งใจอย่าล้มเลิก แล้วคุณจะประสบความสำเร็จราว The Star ชื่อเสียงเงินทองอยากได้อะไรสำเร็จสมหวังรับไว้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคครับดวงดีแล้วนะครับ รับไว้นะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ